มณฑลทหารบกที่ สามสิบแปด นะฮะก็ส่งเสริมแนวทางการฝึกปลอดโรคเจ้าหน้าที่ปลอดภัยทหารใหม่ปลอดโรคอย่างเคร่งครัดครับ ที่หน่วยฝึกทหารใหม่มณฑลทหารบกที่ สามสิบแปด ค่ายสุริยพงษ์อำเภอเมืองน่านนะฮะ พลตรีคณิศรอัศมะผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบแปด ก็ไปตรวจเยี่ยมให้กำลังใจครูฝึกทหารใหม่ ซึ่งเป็นทหารกองประจำการผลัดที่หนึ่งประจำปี หกห้า นำสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคหน้ากากอนามัยเจลล้างมือไปมอบให้นะครับ ก็เป็นการส่งเสริมแนวทางหน่วยฝึกปลอดโรคเจ้าหน้าที่ปลอดภัยทหารใหม่ปลอดโรคตามนโยบายพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกที่ท่านก็ให้ความสำคัญในการดูแลสุขภาพของทหารกองประจำการ โดยมีการปิดพื้นที่หน่วยฝึกทหารใหม่ห้ามผู้ไม่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้าไปเพื่อเฝ้าระวังการติดเชื้อ ซึ่งผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบแปด เน้นย้ำครูฝึกดูแลสุขภาพของทหารใหม่ รักษามาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดอย่างรัดกุมและต่อเนื่องควบคู่ไปกับการให้ความรู้สร้างความตระหนักในความสามัคคีรักชาติศาสตร์กษัตริย์ครับ